สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมบอนสีราคาแรงมากค่ะ มาชมไปด้วยกันเลยค่ะ รัตนรุ่งเรืองนี่ต้นนี้เจ้า
รัตนรุ่งเรือง จ้ะเดี๋ยวหันมาหาแสง
เอามาเท่าไหร่แล้วนี่
อันนี้สองหมื่นจ้ะที่ที่รับมาสองหมื่นนี่คือ
นี่รับมาสอง
คือเบบีเพิ่นก็เอาไว้ตะตั้งตะตั้งแม่
เห็นเห็นน้องเขารับมาอยู่พี่พี่
สองหมื่น
หนูไม่เคยซื้อบอนแพงขนาดนี้สองสองหมื่นนี่ต้นเล็กกว่า
อืม
รัตนรุ่งเรือง
นี้นะ
อืม
ยี่สิบเคนี่บันบาเป็นสองพันโมเมน
สอง
สองหมื่น
<laughs>
โอ้ยถ้าถ้า ถ้าสองเคนี่คือสองพันถ้ายี่สิบเคก็สองห้มื่นแล้ว
บ่โอ ยตายเนาะสู
จ้ะ
เคคือพัน
ผู้กล้าซื้อเนาะคนซื้อเนาะ
ป๊าด
กระทาทาเอาลูกมันไหมจ้ะ
เออเนาะ
คันเฮาได้เฮาได้ลูกจักสิบลูกจังซี่
คุ้มแล้วเนาะ
อืม
แม่นจ้ะแต่ว่าตอนได้ลูกสิบลูกก็หวังว่าราคามันสิบ่ตกคือชมพูทวีปอีก <laughs> เพราะว่าส่วนมันสิได้ก็ตั้งห้าหกเดือนเนาะสิได้แค่เคี่ยวมัน
แม่นยากอยู่เขาสิซื้อแพงๆหน่อยๆนักหนาล่ะ
จ้ะ เราส่วนมากนี่บอนแพงมันสิเลี้ยงยาก มันสิเจริญเติบโตช้าจักหน่อย
แม่น เนาะ
เดี๋ยวให้เบิ่งอีกต้นหนึ่งจ้ะ
อ่ะ
แปดพันห้าค่ะ เทพจุติ
อืมเทพจุติ
อันนี้ไม่ใช่ราคาขายนะคะ นี่คือราคาที่ซื้อมาใ
ราคาซื้อมา
ราคาซื้อมา
ช่เราจะต้องเขียนราคาซื้อมา เราจะได้รู้ว่าเวลาเขาเราขายเราจะขายเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อืม
อืม เขียนไว้เนาะ
จ้ะเพราะว่าตอนที่เราจะต้องผ่าลูกเราก็จะต้องมาคำนวณว่า
เทพจุติ อันนี้เป็นบอนทรงใบใหญ่ใช่ไหม
ใบกลมค่ะ ใบใหญ่ใบกลม
ใบกลมใหญ่อืม
จ้ะ มันจะเป็นพวกเหมือนพวกปอแก้วราชาวดีเขาจะเป็นทรงกลมเหมือนกันเป็น
อ๋อ ทรงกลมใหญ่ๆเนาะ
ใช่ค่ะเป็นใบ
อืม
ปอแก้วเจ้าปอแก้วก็ใหญ่เนาะ
กลมใบด่าง ใช่ค่ะ เจ้าปอแก้ว
สวย
เจ้าปอแก้วอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูสามอันเรียงกันดูไหมคะ
อ่าได้ได้โอ้ยเทพจุติ
ราชาวดี
เห็นต้นอย่างนี้นะคะ แปดพันห้าร้อย
แมน
ว่าสัก คุณยายซื้ออะไรเนี่ย อุ้ยแปดพันห้าร้อย
อันนี้เก้าพันห้า
สองพันห้าหรือเท่าไหร่ล่ะ
เท่าไหร่ <coughs> อันนี้ราคาซื้อมานะคะ
สองพันห้า
เขาจะเอามาตั้งแม่เนาะ
อืม
ทรัพย์เจริญ
ทรัพย์เจริญสองพันห้า
สองพันห้ารัตนรุ่งเรืองสองหมื่น
สองหมื่น อันนี้ราชาวดี
ราชาวดีเท่าไหร่
หมื่นสอง
หมื่นสองแล้วก็เจ้าปอแก้วเก้าพันห้าร้อย
เจ้าปอแก้ว เก้าพันห้า
แล้วก็
ไม่ละลืมไว้แท้ละ เทพจุติ
เทพจุติ
แปดพันห้า
แปดพันห้าร้อย
เป็นราคาที่ได้มานะคะ
ราคาที่ซื้อมาตั้งแม่เนาะ
อันนี้นี่นี่คืออะไรนะเมื่อกี้น่ะเมื่อกี้
โอ้ยมัสลีอะไรนะ
มัสสุรีโอ้
มัตสุรีอันนี้อันนี้ที่ชนะประกวดปีนี้เอามาลงด้วยดีกว่า
เออชายชนสีงามแท้
โอ้โหนี่นี่นี่
ชนะประกวดปีนี้นะคะ
อันดับหนึ่งชนะเลิศนะคะ ชายชลนั่นเอง
สีแดงอิ่มเนาะ แดงฉ่ำนะแดงฉ่ำอืม
สีแดงฉ่ำมากเลย สวยแท้
เอ้สองสองสองหมื่นเท่าไหร่นะชื่ออะไรนะ รุ่งเรืองรุ่งเรือง
รัตนรุ่งเรืองสองหมื่น
โอ้รัตนรุ่งเรือง
ทรัพย์เจริญก็หลักพันใช่ไหม
สองพันห้า เจริญ รัตนรุ่งเรืองแล้วแพงมากเลย
แพงแล้ว โอ้ย
น้ำเย็นค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
วางเลยเนาะ
วางเลยค่ะ
โอ้ยนี่ยายปลูกไม้สวยจนเนาะ
สวยเนาะ นี่นะชายชลเพื่อนทำไมแดงงามเท่
สีสดใสเนาะ
อืม
แดงฉ่ำอิ่มสีด้วยนะ
สวยอ่ะ
เราเห็ดดีดี
เออเพิ่นใส่ใจดีเพิ่นฮัก
สวยเนาะ
ใบใหม่ใบหยังเหลือกส่วนสีลงได้นิดเดียวแล้วก็หนึ่ง
บ่ เออ
คนเรียบล้นพ้น
สวยจริงๆเนาะ
ไปเห็นเขาเอามาขายภูมิใหญ่ๆไหม
จ้ะ
เนาะ
อุ้ย
สะออนเนาะ
อ่อน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้า จะพาท่านผู้ชมไปชมบอนสีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ